โยคะในชุดท่ายืน ท่าที่ 1 ท่าต้นไม้ วางเท้าไว้บริเวณเหนือเข่า หายใจเข้าออกช้าๆ ตั้งสมาธิ พนมมือกลางอกหายใจออก ยกสองแขนขึ้นหายใจเข้า สายตามองตามมือ ค้างไว้แล้วหายใจ 1 2 3 คลายท่า ต่อมาใช้เท้าด้านซ้ายวางเหนือเข่า พนมมือกลางอก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายกแขนสูง มองตามมือช้าๆ ทรงตัวหาจุดโฟกัส 1 2 3 คลายท่า ท่าที่ 2 ท่าตรีโกณ กางขากว้าง จากนั้นเปิดปลายเท้าขวาและปิดปลายเท้าซ้ายมาด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกเอื้อมตัวไปด้านขวา วางมือบริเวณเหนือข้อเท้าหรือวางที่พื้น ลำตัวตั้งตรงเปิดสะโพก ค้างไว้แล้วหายใจ 1 2 3 คลายท่า ค่อยๆดันตัวขึ้นช้าๆ สลับข้าง ปิดปลายเท้าขวา เปิดปลายเท้าซ้าย หายใจเข้า หายใจออกเอื้อมตัวไปทางซ้าย วางมือบริเวณข้อเท้า ลำตัวตั้งตรง เปิดสะโพกเป็นตัวสามเหลี่ยม หายใจ 1 2 3 คลายท่า ดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆ ผ่อนคลาย ต่อด้วยท่าที่ 3 ตรีโกณหมุนกลับ เช่นเดิมค่ะ เปิดปลายเท้าขวา ปิดปลายเท้าซ้าย จากนั้นบิดลำตัวมาด้านขวา วางมือซ้ายไว้ข้างข้อเท้าขวาหรือบริเวณที่พื้น จากนั้นมองตามมือด้านบน หายใจเข้าออกช้าๆ 1 2 3 ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆ ผ่อนคลาย คลายท่า จากนั้นเปลี่ยนข้างนะคะ เปิดปลายเท้าซ้าย ปิดปลายเท้าขวา หมุนไปด้านซ้าย วางมือขวาไว้ข้างข้อเท้าซ้าย มองตามมือด้านบน หายใจเข้าออกช้าๆ 1 2 3 คลายท่า ดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆ ผ่อนคลาย ท่าที่ 4 ท่าก้มตัวจับนิ้วโป้งเท้า หายใจเข้ายกแขนสูง หายใจออกลดตัวลงช้าๆ วางมือจับนิ้วโป้งเท้า ลดศีรษะลง ยืดต้นขาตรงๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า 1 2 3 คลายท่า ค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาช้าๆ ยืด ผ่อนคลาย ถัดไปเป็นท่าเก้าอี้ค่ะ เป็นท่าช่วยสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกย่อตัวลงช้าๆ ผ่อนคลาย ต่อไปเป็นท่าอินทรี จะทำเริ่มต้นคล้ายๆกับท่าเก้าอี้ ย่อตัวลงช้าๆ ใช้ขาขวาไขว้ขาซ้าย ใช้มือซ้ายอยู่ด้านบนไขว้กัน เพื่อยืดลำตัวยืดสะโพก ยกแขนขึ้นช้าๆ ค้างไว้แล้วหายใจ 1 2 คลายท่า ทำซ้ำอีกครั้ง หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกย่อตัวลงช้าๆ ใช้ขาซ้ายไขว้ขาขวา มือขวาอยู่บนแขนซ้าย ช้าๆ ทรงตัว หาจุดโฟกัส ยืดแขนขึ้นช้าๆ หายใจเข้า 1 2 3 คลายท่า จากนั้นค่อยๆวางมือลง วางขาลงช้าๆ เป็นท่า downward facing dog กดปลายเท้าช้าๆ ให้รู้สึกตึงบริเวณน่อง ต่อด้วยท่านักรบที่ 1 ก้าวขาขวามาด้านหน้า ยกลำตัวขึ้นช้าๆ พนมมือสูงเหนือศีรษะ เข่าด้านหน้าตั้งฉาก ส่วนขาด้านหลังเอียงปลายเท้า 45 องศา ลดลำตัวลงช้าๆ เป็นท่าลำตัวแนบต้นขา หายใจเข้า ออก กลับมาสู่ท่า downward facing dog ผ่อนคลาย คลายท่า